สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ แปลงนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินสวนมะพร้าวค่ะ กระเป๋าใบเดียวเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน ราคาไร่ละ 370,000 บาท ราคานี้เจ้าของขายเองนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจรจาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ ทำเลตรงนี้นะคะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ชุมชนค่ะ ห่างจากถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ 1 กิโลเมตร ห่างจากอุทยานแห่งชาติ และทะเลประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ 25 กิโลเมตร ติดถนนลาดยางเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ใกล้ๆก็จะมีเซเว่นและน้ำตกด้วยนะคะ อยู่ที่ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ นส.4 จครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ สวนมะพร้าวพร้อมบ้านนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมคุยกับเจ้าของโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สายตรงนัดชมแปลงจริงได้ค่ะทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับในวันนี้นะคะ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ